ผู้ชายคนนี้เขาทำงานเป็นคนขับรถให้กับแก๊งโจร และฝีมือการขับรถของเขานั้นก็ไม่ธรรมดา นี่เป็นเรื่องราวของเบบี้เด็กหนุ่มที่มีแผลใจในวัยเด็ก จากการที่ต้องสูญเสียพ่อแม่ไปในอุบัติเหตุรถยนต์ และอุบัติเหตุรถยนต์นั้นยังทำให้หูของเขามีเสียงวิงวิงอยู่ตลอดเวลา เบบี้จึงมักใส่หูฟังอยู่ตลอดเพื่อกลบเสียงรบกวนนั้น ซึ่งเบบี้เนี่ยเขาทำงานให้กับชายคนหนึ่ง ซึ่งชายคนนี้จะคอยหาแก๊งโจรเพื่อมาออกปล้นเงิน ซึ่งเขาจะให้เบบี้ทำหน้าที่พาพวกโจรหนีจากตำรวจ เพราะฝีมือการขับรถของเบบี้เนี่ยเทพมาก ไม่ว่าจะมีรถตำรวจมาสักกี่คัน เขาก็สามารถพาพวกโจรหนีออกมาได้ แต่แล้ววันหนึ่งเบบี้ก็ดันไปตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งเข้า เบบี้จึงวางแผนที่จะหยุดพวกโจรนี้ในภารกิจสุดท้ายของพวกมัน เพื่อที่เบบี้จะได้ไปใช้ชีวิตกับผู้หญิงที่เขารัก นี่เป็นหนังอาชญากรรมที่ฉากแอคชั่นทำออกมาได้เดือดมาก มันทั้งสนุกและน่าตื่นเต้นทุกครั้งที่มีการปล้นเกิดขึ้น ฉากการไล่ล่าก็ทำออกมาได้ลุ้นมาก ใน part ของความเป็นหนังรักก็ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม มันทั้งน่ารักและชวนให้อมยิ้มไปในเวลาเดียวกัน หนังนำแสดงโดยแอนเซลเอลกอตพระเอกจาก West Side Story และลิลลี่เจมส์หรือเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า และหนังได้ผู้กำกับระดับ masterpiece อย่างเอ็ดการ์ไรท์ซึ่งเขาทำหน้าที่ทั้งเขียนบทและกำกับด้วยตัวเอง ในหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Baby Driver จี้ Baby ปล้น สามารถดูได้แล้วตอนนี้ทาง Netflix นะ บอกเลยว่าเดือดมาก
I'm a driver.